เรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มของพวกเรามานำเสนอสื่อโมเดลที่ชื่อว่าป้อมเพชรนะคะ มีจุดประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนรู้จักป้อมเพชรที่สำคัญในการป้องกันข้าศึกในสมัยอยุธยาค่ะ สอง นะคะ เพื่อให้นักเรียนรู้จักคุณค่าในการสร้างป้อมปราการในสมัยอยุธยาค่ะ
ความสำคัญของป้อมเพชร ป้อมเพชรเป็นอีกหนึ่งในโบราณสถานที่มีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์ สมัยอยุธยา ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน แสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรือง และความเจริญก้าวหน้าทางด้านการเป็นอยู่ของคนไทยในสมัยอยุธยาค่ะ
ค่ะและนอกจากนั้นนะคะ ป้อมปราการยังเป็นที่ป้องกันสำหรับข้าศึกและศัตรูที่เข้ามาค่ะ เนื่องจากตั้งอยู่บริเวณสองฝั่งริมแม่น้ำได้แก่แม่น้ำป่าสักและก็แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
ส่วนใหญ่นะคะ การสร้างกำแพงเมืองและป้อมจะถูกสร้างด้วยอิฐสลับกับศิลาแดง ลักษณะของป้อมจะเป็นหกเหลี่ยม ซึ่งยื่นออกมาจากแนวกำแพงเมือง ซึ่งประกอบไปด้วยป้อมและประตูเมือง มีทางเข้าเป็นหย่อมๆ เป็นส่วนหนึ่งของกำแพงเมืองด้วยค่ะ
ค่ะ ปัจจุบันพื้นที่รอบป้อมเพชรนะคะ ได้รับการดูแลจากศิลปากร และได้มีการจัดสถานที่พักผ่อนหย่อนใจให้ผู้ที่เยี่ยมชมได้ข้ามไปมาเพื่อสักการะที่วัดพนัญเชิงวรวิหาร ได้อีกด้วยค่ะ
ค่ะกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ